สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ถ้าเราจุดเตาถ่านแบบนี้ เราจะผัด เราจะแกง เราจะต้ม บางทีเราต้มแล้วถ่านหมดไว ผมมีอยู่หนึ่งวิธี ที่จะไม่ให้ถ่านเราหมดไว มอดไว เดี๋ยวไปรับชมวิธีที่ผมทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของผมที่จะทำให้ถ่านมอดช้านะครับ อยู่ได้ 7-8 ชั่วโมงนะครับ มีขี้เถ้า ไม้ สารภีนะครับ เราก็เอาน้ำใส่เข้าไปในขี้เถ้าเราเลยนะครับ ใส่ปริมาณไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องให้ขี้เถ้าเล็ก ให้ขี้เถ้าหมาดๆพอดีพอดี เดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำกันเลย เราไม่ต้องใส่ให้ขี้เถ้าจนขี้เถ้าแฉะนะครับ เอาแค่หมาดๆพอนะครับ แบบนี้ ไม่ต้องให้เขาเละ พอเราได้แบบนี้ เราก็เอาขี้เถ้าเราใส่เข้าไปที่ถ่านเรานะครับ แต่ก่อนจะขี้เถ้าใส่เข้าไป เราเอาไม้ปักไปก่อนนะครับ พอเราปักได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาขี้เถ้าเราใส่เข้าไปที่ถ่านเราเลยนะครับ เอาขี้เถ้าใส่เข้าไปบนถ่านแบบนี้แล้ว เราโปะบนถ่านแบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราดึงไม้ออกเลยครับ พอเราดึงไม้ออกแล้วถ่านเขาก็ยังมีไฟคุอยู่ใต้ล่างขี้เถ้าเรา ทีนี้ครับขี้เถ้าเราจะทำให้ถ่านน่ะมอดช้ามากกว่าที่เขาไม่มีขี้เถ้าโปะอยู่ ถ้าเขาไม่มีขี้เถ้าโปะอยู่ เขาก็จะมอดเร็วมาก เราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมเอาน้ำตั้งไว้ที่เตาถ่านเรา น้ำเราก็ร้อนปกติ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ